สวัสดีค่ะ ช่วงหมอยาพาคุยนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำการเลือกใช้ยาทาแก้ปวดนะคะ ยาทาแก้ปวดมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ตั้งแต่ในรูปของยาหม่อง ยาทา ยานวด สเปรย์นะคะ หรือว่าแผ่นแปะนะคะ เราจะเลือกใช้แบบไหนดีนะคะ แล้วในยาทาแก้ปวดเนี่ยมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกันเลยค่ะ เราจะได้รู้ว่าจะเลือกแบบไหนนะคะ ให้เหมาะกับอาการปวดของเรา สำหรับยาทาแก้ปวดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กรณีที่เราปวดไม่มากนะคะ แล้วอาการปวดเนี่ยก็อยู่บริเวณภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ยาทาแก้ปวดนะคะ ทาบริเวณที่ปวดได้อย่างตรงจุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อดีของการใช้ยาทาแก้ปวดก็คือใช้ง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ และที่สำคัญก็คือให้ผลการรักษาที่ดีนะคะ มีประสิทธิภาพในการรักษาดี ให้ผลการรักษาที่ตรงจุดนะคะและที่สำคัญอีกอย่างก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ในการใช้ยาทาเนี่ยก็ให้ผลข้างเคียง น้อยกว่าการกินยาเนาะ เพราะว่าตัวยาเนี่ยก็อยู่เฉพาะบริเวณที่เราทานั่นเองนะคะ ในการเลือกใช้ยาทาแก้ปวดนะคะ ปกติก็จะดูที่ส่วนผสมของยาทาแก้ปวดนั้นนะคะ ว่ามีอะไรเป็นส่วนประกอบนะคะ ซึ่งหลักๆเนี่ยจะแบ่งเป็น4ประเภทด้วยกันนะคะตัวแรกก็คือมีตัวยาลดอาการปวดและอักเสบผสมอยู่นะคะ หรือก็คือกลุ่มยาที่ชื่อว่า NSAID นั่นเองนะคะ ย่อมาจาก Non-Steroidal Anti-Inflammatory Drug นะคะ ก็คือให้ สรรพคุณนะคะ ในการบรรเทาอาการปวดและลดการอักเสบได้นะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีอาการปวดและก็อักเสบนะคะ เช่นแบบข้อพลิก หรือว่าเล่นกีฬามาหนักๆนะคะ มีอาการปวดค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการอักเสบร่วมด้วยนะคะ ก็จะแนะนำเป็น ตัวยาที่ ช่วยลดอาการปวดและอักเสบโดยตรงนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวยาที่มีใช้นะคะ ก็เช่นตัวยาที่ชื่อว่าไอบูโปรเฟนนะคะ หรือว่าไดโคฟีแนก ไพร็อกซิแคมนะคะ อินโดเมทาซินนะคะ หรือว่าเฟอร์บิโพรเฟนนะคะ ซึ่งการใช้ยาทาที่มียาเหล่านี้เป็นส่วนประกอบนะคะ ก็ต้องมั่นใจว่าเราไม่แพ้ยาที่เป็นส่วนประกอบนั่นเองค่ะ ไม่งั้นก็จะแพ้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวยากลุ่มที่2นะคะ ก็คือกลุ่มที่ให้ความร้อนนะคะ การที่ให้ความร้อนนะก็จะทำให้เพิ่มการไหลเวียนเลือดมาอย่างบริเวณที่เรารู้สึกปวดนะคะ ทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวลง ก็ช่วยลดอาการปวดได้นะคะ ตัวอย่างสารสำคัญนะคะ ก็เช่นเมทิลซาลิไซเลตนะคะ หรือว่าน้ำมันระกำ หรือว่าตัวแคปไซซินนะคะ แคปไซซินเป็นสารสกัดจากพริกนะคะ ก็ให้ความรู้สึกร้อนนะคะ ในช่วงแรกๆของ การทาเลย ก็ต้องระวังเรื่องของการแสบไหม้ผิวหนังนะคะ แต่ว่าการทาต่อเนื่องนะคะ ตัวแคปไซซินจะช่วยลดการนำส่งสัญญาณปวดได้นะคะ ก็จะนิยมใช้ในกรณีปวดจากเส้นประสาทนะคะ โดยให้ทาต่อเนื่องประมาณ 2-4 สัปดาห์เลยนะคะ จนอาการดีขึ้น และกลุ่มที่3นะคะ ก็คือกลุ่มที่ให้ความเย็นนะคะ เช่นตัวเมนทอล การบูนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกเย็นนะคะ บริเวณที่ปวดกล้ามเนื้อของเรานะคะ ก็จะทำให้ลดอาการบวม อาการอักเสบของกล้ามเนื้อได้นะคะ ก็จะเหมาะกับอาการปวดที่เกิดฉับพลันนะคะ ภายใน 1-3 วันแรกของการปวดนะคะ ก็จะแนะนำให้ทาเป็นแบบเย็นก่อนนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทาเป็นแบบร้อนนะคะ เพื่อให้เลือดไหลเวียนมารักษาได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ และ4นะคะ ก็คือตัวยากลุ่มอื่นๆ เช่นไพลนะคะ เขาก็มีคุณสมบัติในการลดอาการปวดและอักเสบนะคะ ก็เลยมีการนำมาทำเป็นยาแก้ปวดนะคะ ซึ่งอาจจะผสมสารให้ความรู้สึกร้อนเย็นไปด้วยนั่นเองเพื่อเพิ่มฤทธิ์นะคะ หรืออีกตัวนะคะ เช่นยาชานะคะ ก็มีการใช้เพื่อลดอาการปวดนั่นเองนะคะ ทำให้การนำส่งสัญญาณปวดเนี่ยลดลงก็ช่วยลดอาการปวดได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นส่วนผสมที่มักนิยมใส่ไว้ในยาทาแก้ปวดนะคะ ก็เลือกให้เหมาะสมกับเรานะคะ ถ้ามีอาการปวดและอักเสบร่วมด้วย ก็เลือกที่มีตัวยาลดปวดและอักเสบตัว NSAID นะคะ ถ้ารู้สึกแค่ปวดเมื่อยตึงๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็สามารถเลือกใช้ยาทาที่ให้ความรู้สึกร้อนเย็นได้นะคะ ก็ช่วยให้ผ่อนคลายนะคะ และทำให้อาการปวดดีขึ้นนะคะ ก็ปลอดภัยกว่าด้วยค่ะ แค่นี้ก็เป็นหลักในการเลือกใช้ยาทาแก้ปวดนะคะ แล้วเราจะเลือกแบบไหนนะคะ ยาทามันก็มีหลากหลายรูปแบบนะ แบบยาหม่อง ยาทายานวดสเปรย์หรือว่าแบบแผ่นแปะนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบได้เลยนะคะ แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของกลิ่น ความร้อนความเย็น การให้ความรู้สึกนะคะที่แตกต่างกันนะคะ บางคนชอบแบบทานะคะ ได้รู้สึกว่าได้นวดบริเวณที่เป็นนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยไม่อยากมือเลอะก็ใช้แบบสเปรย์ก็ใช้ง่ายและพ่นได้บริเวณกว้างนะคะ ก็สะดวกในการใช้ หรือว่ารูปแบบแผ่นแปะเนี่ยก็สามารถติดบริเวณที่ปวดได้เลยนะคะ แต่บางคนที่ขนเยอะเนี่ยก็จะไม่แนะนำนะคะ เพราะบางทีก็ทำให้ขนหลุดออกมาด้วยนะ ก็เลือกใช้ตามความชอบความเหมาะสมของแต่ละคนนะคะ สุดท้ายนะคะ การใช้ยาทาแก้ปวดเนี่ยก็ใช้เพื่อบรรเทาอาการปวดนะคะ ไม่ได้ไปรักษาที่ต้นเหตุนะคะ เราก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุที่จะทำให้เราเกิดอาการปวดด้วยนะคะ ถ้าใช้ยาทาไปแล้วเนี่ยภายใน1สัปดาห์ไม่หายนะคะ ก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกร เพื่อจะได้ดูที่สาเหตุของอาการปวดนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ น่าจะได้ประโยชน์กันพอสมควรนะคะ ในการเลือกใช้ยาทาแก้ปวดนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ยังไงก็ตามถ้ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ